ฮึมตรวจไม่พบการเต้นของหัวใจ ขอโทษนะคะ ฉันมาผ่าตัดค่ะ ที่นี่ดูหลอนชะมัด ทำใจดีสู้เสือเข้าไว้ เอาล่ะ เริ่มแล้วนะ เกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้ว โอ้ผลงานที่ดีที่สุดของฉัน เอาล่ะ ลองดูสิ ว้าว มันดูน่าทึ่งมาก ขอบคุณค่ะ ฉันชอบมากเลย เอาล่ะ เริ่มแล้วนะ พวกเราฝึกซ้อมกันอย่างหนัก เราทำได้ โอ้ ดูท่าจะเจ็บหน้าดูแฮะ ไม่อยากเชื่อว่านายจะทำฉันล้ม กางเกงยีนฉันขาดหมดแล้ว โทษที ยังไม่ใช่ ต่อไป ขอบคุณสำหรับโอกาสค่ะ ฮ่าดูสองคนที่มีรูที่กางเกงสิ ขี้แพ้ เอาล่ะ ไปกันเถอะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบนี้ เราฝึกกันหนักมาก เราต้องทำอะไรได้บ้างสิ ดูสิ ปากกาสามมิติ มันน่าจะได้ผลนะ ดูนี่ แค่เอากางเกงยีนที่มีรูของเธอมา ฉันจะเริ่มใช้ปากกาสามมิติวาด ลากเส้นไปจนถึงกึ่งกลางของรู เยี่ยม และวาดวงกลมด้วย รอบๆรู ทีนี้ฉันจะวาดรอยหยักสักหน่อย มันจะดูเหมือนลายใยแมงมุมสุดเท่ นี่ไง เสร็จแล้ว เห็นไหม ตอนนี้เราก็ได้ดีไซน์เจ๋งๆ ไม่ใช่รูแล้ว ว้าว นายนี่อัจฉริยะจริงๆ มาเหอะ เรายังกู้ ชาลเลนจ์ของเราคืนได้นะ นี่มันสองคนที่มีรูที่กางเกงหรือเปล่า ดูเหมือนจะไม่มีรูแล้วนะ เต้นได้จ้ะ ครั้งนี้เราจะทำให้ดีเลย Yes ครั้งนี้ฉันไม่ล้ม ดีมาก ดีขึ้นเยอะเลย สิบสิบสิบไปเลย ฉันรู้ว่าเราเอาชนะได้ ขอบคุณค่ะ ทำความสะอาดสักหน่อย นี่มันอะไร รอยคราบแก้วบนเฟอร์นิเจอร์ เอาล่ะ สะอาดเรียบร้อย รอยคราบแก้วอีกเหรอ ฉันว่าฉันทำความสะอาดไปแล้วนะ ว้าว อันนี้ก็ทำความสะอาดได้ง่ายๆเหมือนกัน ห้องต่อไป บนกระจกเหรอ ไปไปได้ไงกันเนี่ย เช็ดนี้ออกจากหน้าเขาหน่อย งีบต่อไปนะจ๊ะที่รัก ฮู้ทำความสะอาดซะเยอะเลย อะไรน่ะดูรอยคราบแก้วพวกนี้สิ นี่มันเกินเหตุไปแล้วนะ หออะไรน่ะ โอ้ปากกาสามมิติพวกนั้นสินะฮะ น่าจะเอามาลองสักหน่อยนะ ฉันต้องวัดขนาดแก้วด้วยการเขียนตามรอยแบบนั้นแหละแล้วก็เพิ่ม character สักหน่อยเริ่มที่ตาและปาก ดูหน้าเล็กๆนี่สิน่ารักจัง เอาล่ะได้เวลาเริ่มใช้ปากกาสามมิติฉันจะถมวงกลมนี้ด้วยสีเหลืองเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็สีขาวแค่ต้องเติมตรงตา สีดำสำหรับลูกตาและปากลืมลิ้นเล็กๆน่ารักนี่ไม่ได้เลยโอ้โหออกมามุ้งมิ้งมาก โอ้โหเจ้าหน้าเล็กๆนี่ช่างน่ารักซะจริง เอ่อแม่คะ แม่ทำอะไรอ่ะ ไม่ อย่าวางแก้วนั่นเชียวนะ ไปเจ้าหน้ายิ้มช่วยเฟอร์นิเจอร์ให้ได้ โอ้ต่อไปนี้ใช้ที่รองแก้วด้วยล่ะ ฉันเหนื่อยกับการต้องคอยทำความสะอาดคราบแก้วออกจากเฟอร์นิเจอร์แล้วนะ และทำความสะอาดห้องของตัวเองด้วย ต้องยอมรับว่าที่รองแก้วนี่ก็น่ารักดี โอ้เริ่มเรียนแล้ว อืมเก้าอี้ฉันอยู่ไหนนะอยู่นี่ค่ะครู เออจ้ะขอบใจนะ ได้เวลาให้คะแนนแล้ว ปากกาฉันอยู่ไหนเนี่ย นี่ค่ะทีนี้ครูก็เริ่มเขียนได้แล้วโอ้เออขอบใจจ้ะ อืมผ้านี้ใช้เช็ดไม่ได้เลย นี่ค่ะน้ำจะได้ทำความสะอาดกระดานได้ง่ายขึ้นค่ะ และคืนนี้อย่าลืมทำการบ้านละจ๊ะ โทรศัพท์ครูไม่ โอ้รับได้ทันเขายังชั่วโอ้ขอบใจมาก งั้นครูขอคืนนะแต่ครูคะโทรศัพท์ครูลื่นมากเลยมันอาจจะเกิดขึ้นอีกได้อ่ะเดี๋ยวหนูช่วยจัดการให้ค่ะเดี๋ยวทำให้ดูค่ะใช้ปากกาสามมิติของหนูวาดรอบเคสของครูถมให้เต็มทั้งหมด ตั้งแต่ข้างบนจนถึงข้างล่าง อย่าลืมด้านข้างด้วย ตรงขอบก็ลื่นเหมือนกัน เรียบร้อยวาดรอบเคสแล้วดูสิเคสอันใหม่ที่ไม่ลื่นเลย โอ้พระเจ้าช่วย ขอบใจมากเลยนะ โอ้ขอโทษทีนะมีสายเข้า ว้าวหน้าจอใหญ่จริงๆ แต่มันต้องเยี่ยมมากแน่ๆ โอเค ดูเหมือนจะมีสายมาด้วย เออ มีหลายเส้นเลย ทำไมเยอะขนาดเนี้ย ฉันว่าอันนี้ต้องเสียบข้างหลัง อันนี้ตรงนี้ แล้วก็พวกนี้ด้วย โอ้ทำเอาเหนื่อยเลย แต่ตอนนี้มีสายเต็มไปหมดเลย ฉันทำแหวนสวยๆล่ะ โอ้ว้าว ถ้าโดนพันยุ่งเลย สายเยอะไปหมดเลยนะเธอ เฮ้ย ฉันว่าเราใช้ปากกาสามมิติจัดการได้ ดูสิ ฉันแค่วางสายไว้ตรงนี้ แล้วใช้ปากกา เห็นไหม มันอยู่เป็นที่เป็นทางละ ชดา เป็นระเบียบแล้วก็สีสันสดใส มันพร้อมให้ฉันเสียบแล้วใช่ไหม โอ้พระเจ้า ขอบคุณมากเลย มันดูดีมากด้วย ดูหน่อยซิว่าหลับจริงๆหรือเปล่า <gasps> แม่ขยับ ฉันต้องเอานี่แล้วรีบออกไปดีกว่า โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ยดูสิ ฉันเอากระเป๋าเครื่องสำอางของแม่มาล่ะ ไม่ เอามาไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่โกรธ โอ้ยป๊อตจริงๆเลย เดี๋ยวเธอได้เจอดีแน่ Yes ลิปสติกสีแจ่มมาก โอ้พระเจ้า นั่นกรรไกรเหรอ บางทีฉันน่าจะเล็มผมสักหน่อยนะ ผมหน้าม้าต้องดูดีมากแน่ๆ แค่ต้องตัดตรงๆ โอ้ไม่ ฉันทำอะไรลงไป โอ้ยอะไรอีก โอ้ว้าว ปัญหาใหญ่เลย เฮ้ย ปากกาสามมิติ มันใช้จัดการปัญหาได้แน่ แค่ต้องวาดรูปทรงแบบนี้ แล้วก็ถมให้เต็ม แบบนี้ เสร็จ เอาล่ะ แล้วก็พลิกกลับ ฉันจะทำปุ่มตรงนี้ แล้วติดเข้าด้วยกัน เอาละนะ ขั้นตอนต่อไป ทำจุดสีฟ้าสักหน่อย แต่อย่าทำเยอะล่ะ โอเค ฉันว่ามันเสร็จแล้ว ดูสิว่าฉันทำอะไรให้เธอ นี่ เดี๋ยวทำให้ดู เห็นไหม ตอนนี้ก็เก็บหน้าม้าได้แล้ว ว้าว ขอบใจมาก อ้ามใครเอากระเป๋าเครื่องสำอางแม่ไป เธ <gasps> อทำ หนูไม่ได้ทำ คุณได้ลองใช้เคล็ดลับปากกาสามมิติอันไหนบ้าง บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมคลิปที่ยอดเยี่ยมแบบนี้อีก